สวัสดีครับพี่น้อง FC คลิปนี้นะครับจะเอาลาวหลักสิบหลักหน่วยนะครับมาฝาก ก็จะเข้ามาหลายงวดกว่านี้นะครับ ที่นำมาให้ชม 4 งวดนะ ใบนี้นะครับ 6 2 2 2 6นะครับ 26 26นะครับ แล้วก็45 45นะครับ 2 ตัวบนเนาะ จับคู่นะครับได้9คู่ นะได้9คู่นะครับพี่น้อง นี่53นะครับ53แล้วก็05 10หน่วยนะครับผม ในงวด วันจันทร์ที่12นี้นะครับ เลขก็จะได้ จับคู่นะครับ056แล้วก็482เลขจะได้9คู่นะครับ9คู่0 4 0 8 0 2 5 4 5 8 5 2แล้วก็6นะครับ64 68 62นะครับผม ชอบจัดไปนะครับผมพี่น้องแจ๋วครับ กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆขอบคุณนะครับ